สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เรามีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ Gemini AI ตัวเก่งจาก Google นะครับ เราจะมาเจาะกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดาธรรมดาเนาะแล้วก็จะใช้เทคนิคการสั่งงานหรือ prompt ยังไง ให้มัน work ให้เป็นผู้ช่วยขั้นเทพได้จริง ๆ
อืม ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่อง Prompt ที่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่ตัว AI อย่างเดียว
โอเค งั้นเรามาแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัว Gemini เนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ชื่อเดียวนะครับ
ค่ะ มันเป็นเหมือนตระกูลเลยค่ะ เป็นครอบครัวโมเดล AI มีทั้ง Pro Ultra เดี๋ยวนี้มี Flash ด้วย แล้วก็ Nano ซึ่งแต่ละตัวก็เหมาะกับงานต่างๆ ไป
จุดเด่นมาก ๆ เลยก็คือเป็น Multimodal AI
ใช่ค่ะ เข้าใจได้หลายอย่างมากๆ ไม่ใช่แค่ข้อความตัวหนังสือ แต่รวมไปถึงรูปภาพ เสียง หรือแม้แต่วิดีโอด้วยค่ะ
อืม แล้วความสำคัญของ Prompt ที่เราพูดถึงตอนแรกมันเป็นยังไงนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ พลังจริง ๆ ของ Gemini เนี่ย มันจะออกมาเต็มที่ก็ต่อเมื่อเราสั่งงานมันได้ชัดเจน บางทีเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ สั่งกว้างๆให้ AI มันมีอิสระคิดเองน่าจะดีกว่า แต่ข้อมูลที่เราดูกันมานี้บอกตรงกันข้ามเลยค่ะ การให้ prompt ที่แบบชัดเจน แล้วก็เจาะจงมากๆ ต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญเลย
อ๋อ ครับครับ
เหมือนเราให้เข็มทิศให้ทิศทาง AI ในการคิดนะคะ
น่าสนใจมากครับ แล้วหลักการสร้าง Prompt ที่ดีๆ ที่รายงานพูดถึงนี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ อย่างแรกก็คือต้องชัดเจนและเฉพาะเจาะจงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย แทนที่เราจะบอกแค่ว่าเขียนเรื่องการตลาดให้หน่อย
ครับ กว้างไปเนาะ
กว้างมากค่ะ ควรจะบอกไปเลย เช่น เขียนบทความบล็อกสัก 300 คำนะ เกี่ยวกับกลยุทธ์ content marketing สำหรับร้านค้าออนไลน์เล็กๆ เน้นกลุ่ม Gen Z บน Instagram กับ TikTok อะไรแบบนี้
โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ไหมคะ มันจะทำให้ AI ทำงานได้ตรงเป้ามากขึ้น แล้วก็มีอีก 2 อย่างค่ะที่สำคัญเหมือนกัน
มีอะไรอีกครับ
ก็คือการกำหนดบทบาทให้ AI ไปเลย
กำหนดบทบาท
ใช่ค่ะ เช่น สวมบทบาทเป็นนักการตลาดดิจิทัลผู้เชี่ยวชาญ หรือสมมุติตัวเองเป็นนักเขียนบทความท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะ AI จะได้รู้ว่าต้องใช้มุมมองไหน โทนเสียงแบบไหน
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนบอกให้รู้ว่าต้องใส่หมวกใบไหน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือการระบุผลลัพธ์ที่ต้องการให้มันชัดๆ
เช่น
เช่น บอกเลยว่าอยากได้คำตอบออกมาเป็น list รายการ เป็นตาราง หรืออยากได้เป็นร่างอีเมล หรืออยากได้แค่บทสรุปสั้นๆ กำหนดความยาว หรือโทนภาษาไปเลยก็ได้ค่ะ สุภาพ เป็นกันเอง วิชาการ
อืม แล้วหลักการพวกนี้มันทำงานเชื่อมโยงกันยังไงครับ
คือถ้าเรามองภาพรวมนะคะ การกำหนดบทบาทเนี่ยมันช่วย set tone กับความรู้พื้นฐานใช่ไหมคะ
ครับ
การให้บริบทที่ดีพอก็จะช่วยให้ AI เข้าใจว่าเราอยากได้อะไรหรือไม่อยากได้อะไร ส่วนการระบุผลลัพธ์ที่ชัดเจน อันนี้ก็เหมือนบังคับตัวเราเองไปด้วยไกลๆนะคะว่า ต้องคิดให้ตกผลึกก่อนว่าจริง ๆ เราต้องการอะไรกันแน่
อ๋อ จริงด้วยครับ มันเหมือนการทำงานร่วมกันระหว่างคนกับ AI จริง
ใช่ค่ะ มันคือการ co-create หรือสร้างสรรค์ร่วมกัน
ๆ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ นอกจากหลักการพื้นฐานพวกนี้แล้ว มีเทคนิคที่แบบดูง่ายๆ แต่ว่าทรงพลังที่อารยาแนะนำไหมครับ
มีค่ะ มีเทคนิคที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือการแบ่งงานซับซ้อนออกเป็นส่วนย่อยๆ ค่ะ
แบ่งงานยังไงนะครับ
ก็คือแทนที่จะสั่งงานใหญ่ๆ ตู้มเดียวจบ เช่น เขียนแผนธุรกิจให้หน่อย ซึ่งมันกว้างมาก
ครับ ยากเลย
ใช่ค่ะ ลองแบ่งเป็นขั้นๆ ดีกว่า เช่น ขั้นแรก ช่วยคิดหัวข้อสำคัญสำคัญสำหรับแผนธุรกิจร้านกาแฟหน่อย พอได้หัวข้อแล้วก็สั่งต่อ โอเค ช่วยวิเคราะห์คู่แข่งร้านกาแฟในย่านนี้ให้หน่อย แล้วค่อยช่วยร่างบทสรุปผู้บริหารสำหรับแผนนี้
อ๋อ เหมือนค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ทีละชิ้น
ถูกต้องค่ะ จัดการง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าด้วยค่ะ อีกเทคนิคที่น่าสนใจคือการให้ตัวอย่างชี้นำหรือที่เรียกว่า few shot prompting
ให้ตัวอย่าง
ใช่ค่ะ คือเราโชว์ตัวอย่าง input กับ output ที่เราอยากได้ให้ AI ดูก่อนสัก 2-3 ตัวอย่าง เช่น ถ้าอยากให้มันแยกแยะความรู้สึกในข้อความว่าเป็นบวกลบหรือกลางๆ เราก็ให้ตัวอย่างประโยคไปเลยว่า ประโยคนี้บวกนะ ประโยคนี้ลบนะ พอมันเห็นตัวอย่างแล้วค่อยส่งประโยคจริง ๆ ที่เราอยากให้มันวิเคราะห์
อ๋อ เหมือนให้มันดูแนวทางก่อนลงมือทำจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือการกระตุ้นให้ AI มันคิดเป็นขั้นเป็นตอน
ครับครับ อันนี้เหมือนเคยได้ยินมาบ้าง
ค่ะ เรียกว่า simplify chain of thought คือเราขอให้ AI แบบช่วยคิดทีละขั้นตอนหน่อย หรืออธิบายเหตุผลก่อนตอบได้ไหม โดยเฉพาะถ้าเป็นปัญหาที่มันซับซ้อนหรือต้องใช้เหตุผลเยอะ
เพื่อให้คำตอบมันแม่นยำขึ้น สมเหตุสมผลขึ้น
ๆ ถูกต้องค่ะ แต่ไม่ว่าจะใช้เทคนิคไหนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยจริง ๆ คือการปรับปรุงแล้วก็ลองซ้ำไปเรื่อยๆ
การทดลองในเอง
ใช่ค่ะ การเขียน Prompt ที่ดีมากๆ เนี่ยมันมักจะไม่สำเร็จในครั้งแรกหรอกค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ต้องลองผิดลองถูก ปรับไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปด้วยกันกับ AI ค่ะ
ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยก็เช่น สั่งให้สรุปบทความยาวๆนี้เหลือ 3 ประเด็นสำคัญสำหรับผู้บริหาร หรือ ช่วยร่างอีเมลตอบกลับลูกค้าเพื่อนัดประชุมหน่อย
อือหือสะดวกเลย
หรือแม้แต่ช่วยคิดไอเดียหัวข้อบล็อกเกี่ยวกับเทรนด์ AI ล่าสุด 5 หัวข้ออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ยิ่งตอนนี้ Gemini มันเริ่มผสานเข้ากับพวก Google Workspace อย่าง Gmail Docs หรือแม้แต่ใน Chrome ได้แล้วด้วย
อ๋อ ที่มันอ่านหน้าเว็บหรือเอกสารเราได้เลย
ใช่ค่ะ ทำให้มันเข้าใจบริบทงานที่เราทำอยู่ได้ดีขึ้นไปอีกเยอะเลย
การผสานรวมนี่ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ
มีประโยชน์มากค่ะ แต่ก็เป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ระวังเรื่องอะไรครับ
เรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญเหมือนกันค่ะ คือเราต้องไม่ลืมที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคำตอบของ AI เสมอ
อ๋อ เรื่อง hallucination ใช่ไหมครับ ที่มันสร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจริงแต่ไม่จริง
ใช่เลยค่ะ อาการนั่นแหละค่ะ บางทีมันก็สร้างข้อมูลที่ผิดพลาดขึ้นมาได้ ดังนั้นการใช้วิจารณญาณของเราเองในการประเมินผลลัพธ์เนี่ย ยังไงก็ยังจำเป็นมากๆค่ะ
ครับผม เข้าใจเลยครับ งั้นสรุปได้ว่าทั้งหมดนี้เนี่ย การใช้ prompt อย่างชาญฉลาด หรืออย่างมีประสิทธิภาพ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะปลดล็อกศักยภาพของ Gemini ทำให้มันกลายเป็นผู้ช่วยชั้นยอดได้จริง ๆ ความชัดเจน การให้บริบท การระบุเป้าหมายที่ต้องการ แล้วก็การไม่หยุดทดลองปรับปรุง นี่คือคีย์สำคัญ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อคิดส่งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ คือเมื่อ AI อย่าง Gemini เนี่ยมันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานซับซ้อนได้มากขึ้น แค่ผ่าน Prompt ง่ายๆ แถมยังเข้ามาอยู่ในเครื่องมือทำงานของเราแบบใกล้ชิดมากๆ เนี่ย มันอาจจะกำลังนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการกระจายทักษะครั้งใหญ่นะคะ
กระจายทักษะยังไงครับ
ก็คือทักษะที่เมื่อก่อนอาจจะจำกัดอยู่แค่ในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมาก ๆ เช่น การเขียนโค้ดเบื้องต้น การวิเคราะห์ข้อมูล หรือแม้แต่งาน research บางอย่าง
ครับ
มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าถึง และใช้งานได้ง่ายขึ้นมาก ๆ ค่ะ ผ่าน AI พวกนี้
โอ้โห น่าสนใจมากครับ
นี่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของคำว่าความเชี่ยวชาญไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะขับเคลื่อนนวัตกรรมในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึง
เป็นไปได้เลยครับ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วมันจะเกิดโอกาสหรือความท้าทายอะไรตามมาบ้าง เมื่อความสามารถระดับสูงแบบนี้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ